สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่บูธของ BMW Motorrad ในงานมอเตอร์โชว์ 2025 ครั้งนี้เรามาพร้อมกับการเปิดตัวสุดยอด Adventure Bike ที่ทุกคนรอคอย อย่าง BMW R1300 GS Adventure ซึ่งในรอบนี้ได้รับการออกแบบใหม่เกือบทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์บ็อกเซอร์ 2 สูบในตำนาน ที่มีขนาดกระทัดรัดกว่าในรุ่นก่อนหน้า แต่ยังทรงพลังด้วย 145 แรงม้า และที่สำคัญในรอบนี้เรานำรุ่นเกียร์อัตโนมัติเข้ามาวางจำหน่ายด้วยครับ ซึ่งจะช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ง่ายขึ้น ส่วนระบบกันสะเทือนใหม่ นอกจากจะมีขนาดเล็กลง ยังแข็งแกร่งกว่าโครงในรุ่นเดิมอีกด้วย และความสูงของตัวรถก็สามารถปรับได้อัตโนมัติ โดยขณะจอดหรือขณะขับขี่ที่ความเร็วต่ำ ตัวรถจะลดความสูงลง 30 มิลลิเมตรโดยอัตโนมัติ นอกจากนี้เรายังนำ BMW S1000 RR มาจัดแสดงก่อนเปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งเร็วๆนี้ และยังมีมอเตอร์ไซค์รุ่นอื่นๆ มาจัดแสดงพร้อมข้อเสนออีกมากมาย ขอเชิญทุกท่านมาชมบูธของ BMW Motorrad ในงานมอเตอร์โชว์ 2025 กันนะครับ